นิทานเรื่องไก่ขี้คุยกับแพะเสียงดัง ในลานฟางหลังยุ้งฉางมีไก่ตัวผู้สีแดงเพลิงชื่อว่าเจ้าจ๊อก เขาชอบเดินไปมาแล้วคุยโอ้อวดเสียงดังทุกเช้า ข้างๆกันมีแพะเคราขาวตัวใหญ่ชื่อว่าเจ้าเขียว เจ้าเขียวก็เสียงดังไม่แพ้กันแถมยังชอบพูดประชด ทั้งคู่ไม่เคยยอมกันเลยสักวัน วันหนึ่งเจ้าจ๊อกเดินอวดว่า ข้าเป็นสัตว์ที่ขยันที่สุดในลานนี้ เจ้าเขียวหัวเราะแล้วตอบกลับว่า ตื่นเช้าแต่เอาแต่วิ่งคุยไม่เห็นทำงานเลยสักอย่าง จากวันนั้นพวกเขาแขวะกันทุกเช้า เสียงทะเลาะกันดังทั่วลาน วัวหมูและเป็ดเริ่มหงุดหงิด พวกนั้นเอาแต่เถียงกันไม่ฟังใครเลย อยู่มาวันหนึ่งฝนตกหนักลานฟางกลายเป็นโคลน เจ้าเขียวลื่นล้มชนคอกของเจ้าจ๊อก ส่วนเจ้าจ๊อกก็ตกจากรั้วโดนแพะเข้าเต็ม ฮ่าฮ่าทั้งสองโทษกันเองแล้วเถียงกันเสียงดังยิ่งกว่าเดิม ลุงควายเดินมาพูดเสียงดังว่า ถ้าพวกเจ้าไม่หยุดทะเลาะจะไม่มีใครอยู่กับพวกเจ้าอีก เช้าวันถัดมาลานฟางเงียบผิดปกติ เจ้าจ๊อกกับเจ้าเขียวนั่งอยู่กันคนละมุม ไม่มีใครพูดอะไร เวลาผ่านไปทั้งสองเริ่มยิ้มให้กันเล็กน้อย พยายามไม่แขวะกันเหมือนก่อน เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ต่างฝ่ายต่างแรงไม่มีวันสงบสุขได้ สุภาษิตว่าไว้ ขิงก็ราคาก็แรง เมื่อไม่มีใครยอมลดระดับต่างฝ่ายต่างก็พังพินาศด้วยกันทั้งคู่